HMD Pulse Pro นะครับและ HMD Pulse Plus ตัวนี้เนี่ยจะมีการเปิดตัวเป็นโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนในมาตรฐานโซนยุโรปนะครับกล้อง 50 ล้านพิกเซลวางจำหน่ายแล้วในประเทศไทยด้วย เริ่มต้นเพียง 3,790 บาทครับ สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ
Hi, we're HMD, and we make phones among
รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน HMD เปิดตัวโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนน้องใหม่ในตระกูล HMD Pulse Family นะครับ ขออภัยถ้าอ่านผิดเนาะ เพราะว่าใน Google Translate ว่า Pulse อะไรเงี้ยเนาะ มาตรฐานในโซนยุโรปครั้งแรกในประเทศไทยนะครับ กล้องความละเอียด 50 ล้านพิกเซลในราคาเริ่มต้นเพียง 3,790 บาทครับ HMD ประเทศไทยนะครับประเดินกลยุทธ์ multi ก็คือเปลี่ยนแบรนด์ใหม่อะไรอย่างนี้เนาะ ตัดจากHMD Nokia นู่นนี่นั่นไปเป็น HMD Pulse ต่างๆ ออกมาเปิดตัวนะครับ ถึง 2 รุ่นด้วยกัน ได้แก่ HMD Pulse Pro แล้วก็ Pulse Plus นะครับจากตระกูล HMD Family นะ ตัวนี้ประเดิมตลาดในประเทศไทยนะครับ ก็เริ่มวางจำหน่ายนะครับในช่วงกลางเดือนนี้เลยนะครับ โดยกล้องเซลฟี่ความละเอียด 50 ล้านพิกเซล เป็นงานประกอบเนี้ยบบางเรียบหรูนะครับ สีสันทันสมัยกับแบตเตอรี่ที่ทนทานใช้งานได้ยาวนานในราคาเพียง 3,790 บาท โอกาสที่ดีนะครับ ในราคาที่เข้าถึงได้ในคอนเซปต์ของเขาเนาะ ก็ถือว่าน่าสนใจและราคาก็ดีจริงนะ ราคาไม่แพงนะครับ เข้าถึงง่ายและดีไซน์ก็สวยด้วยประมาณนั้นเลยนะครับ เขามาถึง 2 รุ่นนะครับ ก็คือ Pro แล้วก็ Plus นะครับ สเปคสุดคุ้มตัวนี้ให้แรมมา6 กิกนะครับสำหรับตัวรุ่น Pro แล้วก็4 กิกสำหรับรุ่น Plus นะครับ แล้วก็มี Virtual RAM นะครับ ก็จะมี RAM เพิ่มขึ้นอีก6 กิกด้วย ชิปเซตนะครับเป็น Unisoc T606 นะครับ ความเร็ว 1.6 GHz H ความละเอียดคมชัดของหน้าจอคือ HD Plus นะครับ Android 14 กล้องคู่นะครับ เลนส์หลัก 50 ล้านพิกเซล มีโหมด Super Night อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็พอใช้ได้นะครับ ในส่วนของ Plus ก็ความละเอียด 50 ล้านพิกเซลด้วยเช่นเดียวกัน ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 8 ล้านพิกเซล การชาร์จอยู่ที่ 10 วัตต์นะ อะแดปเตอร์มีมาให้นะครับ ตัวนี้จะมี 2 สีได้แก่สีน้ำเงินเข้ม แล้วก็สีเขียวนะครับ 3,790 บาทสำหรับรุ่น Plus ส่วนรุ่น Pro นะครับจะมี 2 สีได้แก่สีดำนะครับ ตัวนี้ที่มีมาให้ แล้วก็การชาร์จที่เร็วถึง 20 วัตต์นะครับ และราคาอยู่ที่ 4,790 บาทนะครับ ก็ถือว่าราคาต่างกันนิดหน่อย แต่ในเรื่องของสเปคเนี่ยก็ถือว่าจัดเต็มไม่น้อยเลยทีเดียว และนี่คือหนึ่งรุ่นนะครับที่มีความน่าสนใจ ดีไซน์สวยราคาเข้าถึงได้อะไรอย่างนี้เนาะ ไปลองเล่นเครื่องจริงได้นะครับ ที่ร้าน TG Phone นะ และ HMD Official Shop นะครับ Shopee Mall อะไรเงี้ยได้หมดเลยนะครับ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนสามารถที่จะสแกน QR code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย